เอยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE คร
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ับ สวัสดี ELLE Thailand นะครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับ ผมกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับผมวิคเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับกร PROXIE ครับ
สวัสดีครับอองรี PROXIE ครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
และแน่นอนนะครับว่าวันนี้ทาง ELLE Thailand นะครับผมมีคำถามที่ให้พวกเราทั้ง หก คนเนี่ยได้เขียนลงไปในกล่อง
ถูกต้อง
ซึ่งทีนี้เนี่ยเราจะให้ทุกคนเนี่ยจับกันคนละคำถาม ว่าแต่ละ member แอบซ่อนคำถามอะไรไว้ แล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยมาช่วยกันตอบคำถามแต่ละคนที่ซ่อนไว้แล้วกัน
โอเคครับผมพร้อมมาแล้วไปดูเลย
ไป let's go
อ้าว
เฮ้ย
มาแล้วคราวนี้คิดไวเฮ้ยง่าย อันนี้นี้
สอง
x x เท่ากับสอง
x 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 เท่ากับสองครับ
x เท่ากับสองเออไม่เอาโจทย์โจทย์เหรอดิ
เออ
diff diff ก็ได้
diff เลยเหรอ
integrate integrate ไง
diff เลยเหรอ
อ๋อเออว่ะใช่ใช่
สี่ไม่เอาลบลบ
มันมีโจทย์อีกอันหนึ่งที่วิกเตอร์เขียนมาเบื้องหลัง
สอง
ใช่
อ่ะ อันนั้นยากอันนั้นยากใช้ก็ได้
ถ้าอันนั้นอันนั้นผมว่าวันนี้น่าจะไม่จบอะฮะน่าจะ on แบบหลาย part อยู่
อืม
ย้ายสี่บวกสี่ไปฝั่งนู้น
แล้วไงต่อ
แล้วก็กลายเป็นแปดลบสี่
อันนี้แล้วกัน Who is that
คำถามนี้เออไม่รู้ผมก็อ่านดู
ของคิมเหรอ น่าคุณพูดขนาดนี้ของคุณละ ของคิมครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาหลุดเขาพูดแบบ
ลายมือสวย
เออเอออะไรเงี้ยแบบมีมีพิรุธมีพิรุธแบบคนอื่นดูเงียบ
พี่กัน จำลายมือคุณไม่ได้เหรอ
ของแกเหรอ
ถูก ขอบคุณ
จริงปะ
จำลายมือคุณไม่ได้เหรอ
ในมือโชกุนไม่สวยขนาดนี้นี่โชกุน
ขอโทษ โกหก
โชกุนไม่พิมพ์ไอ้ยโชกุนไม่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 
ไม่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 
ไม่อะไร เรียบเรียงก่อน เรียบเรียงก่อน
ของคิมของคิมครับของคิมเพราะว่าเขา reaction คนแรก
โชกุนไม่เขียนคำว่าจ๊ะ
จ้าอะไร
คำว่า
ใช่
รู้รู้ก็รู้ลายมือใคร
จ๊ะ
อ่าสมมติว่ามีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วถ้ามีอีกวันหนึ่ง
จะให้ชื่ออะไร
จันจูเนียร์ <laughs> ผมจันจูเนียร์กันนะ
จันจูเนียร์
ไพ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไทยจันทร์ไทยจันทร์
ไพจันทร์
วันเพ็ญ
วันเพ็ญ
เพ็ญเหรอ อาทิตย์เพ็ญจันทร์
ฉัน
น่าสนใจน่าสนใจ
ฉันให้พลูโต
เนาะ สี
พลูโตเลยเหรออังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พลูโตจันทร์ไทย
พลูโต
ก็วันไพไงไพโรจน์เนี่ย
เอ้ยแต่ว่าถ้าถ้าเป็นผมอะไม่แต่เข้าใจถ้าผมผมผมตอบอะถ้าผมค้นพบวันนั้นผมก็ตั้งชื่อตัวเองเหมือนกันเหรอปันนันทวายอะ
อ๋อ
เออ
จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ปันนัน
ปัน
พี่เคยเห็นพวกอ่ะซอยชื่อถนนชื่ออะไรต่างๆรู้ไหมมันคืออะไรมันคือชื่อของคนจริงๆนะใช่เพราะฉะนั้นวันที่ถัดจากวันอาทิตย์เนี่ยคือวันไพอะแบบไพโรจน์มันยาวไปอาทิตย์ไพโรจน์เป็นตลกเลย
เออที่อาจจะเป็นชื่อนามสกุลตัวเองเป็นชื่อของคนนั้น ไพโรจน์ โอเคมาเราคำถามต่อไปดีกว่า
อ่ะ
อันนี้ขอขอตอบว่าเป็นพี่กันครับ
พับเยอะขนาดนี้คือ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นผมอ่ะ
เพราะว่า
อีพกปะเนี่ยโอ้โห
พี่กันแบบโอ้โห
โอ้โห
เปิดเปิดมาก็ส้ม
ตายแล้ว marker ส้มเนี่ยผมรู้เลยครับคำถามของพี่กันครับ
มาก็ส้มอ่านยากที่สุดเลย
และคำถามนี้คือเป็นเกมยี่สิบสี่คือแข่งกับใครก่อนอันนี้
อันเล่นไงอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เขารู้อยู่แล้วเขาเป็นแชมป์เกมยี่สิบสี่อ่ะ
แข่งกับตัวเอง ผมเป็นคนตั้งโจทย์ไงพวกคนก็ต้องตอบให้
คืออะไรอ่ะได้ไง
โอ
อ๋อนับนับไม่
ได้ไง
้
ถึงยี่สิบสี่หรอหรืออะไร
ไม่มีเลขสี่ตัวไง
เกมยี่สิบสี่คือจะมีเลขสี่หลักแล้วบวกลบคูณหารยังไงก็ได้ให้ได้ยี่สิบสี่
โง่เลขอ่ะ
เก้าเจ็ดหกสี่ครับผมเริ่มครับ
อ่ะข้อแรกก่อนเก้าเจ็ดหกสี่อ่ะ
บวกลบคูณหารได้หมดเลยเหรอ
บวกลบคูณหารยังไงก็ได้
ได้หมดเลยได้หมดเลย
เก้าเจ็ดหกสี่ครับเริ่ม ได้
หมายถึงว่ามีเลขสี่ตัวใช่ไหมวิกเตอร์เอาเก้าเจ็ดหกสี่เลขสี่ตัวเนี้ยจะเอามาบวกกันบวกลบคูณหารทำไงก็ได้ให้ได้ยี่สิบสี่อ่ะแกบอกว่าอะไรนะ
เฮ้ยผมว่าผมทำได้นะเนี่ย
ฉันตัดออกหมดเลยแล้วเออแค่หกสี่
อ๋อหมายถึงแกว่าแกตัดสองตัวเก้ากับเจ็ดออกปุ๊บแล้วก็หกคูณสี่เลยว้าว เค จี เอ็ม ปะเกมมาสเตอร์
ใช่เป็น จี เอ็ม
ฉะนั้นแล้วมันใช้ใช้ได้มากกว่ามากกว่าหนึ่งตัวป่ะ
ไม่ใช้ได้แค่สี่ตัวบวกลบคูณหารทำอะไรก็ได้
สี่ตัวแต่ไอตัวหนึ่งอ่ะสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งป่ะ
ไม่ไม่ใช้ได้ครั้งเดียว
ได้ได้รอบเดียว
ครั้งเดียวเหรอ
ได้รอบเดียวใช่ใช่
โควต้าหนึ่งครั้ง
มีอยู่มีอยู่ เออ
เกอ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 
โอ้โหอันนี้แม่งเดี๋ยวนะ
คูณสี่ไปแล้ว
เฮ้ยแต่คิดว่าทำได้นะเว้ยเดี๋ยวมันมีเวอยู่มันมีเวอยู่
เฮ้ยหกสี่ยี่สิบสี่ใช่ป่ะ
เฮ้ย เก้าเจ็ดหกสี่
เจ็ดเจ็ด
ผมไม่กะกลับบ้านเลยอะ
เอางี้ดีกว่าเรามาเฉลยนี้ดีกว่าเก้าเจ็ดหกสี่ยังไงพี่กัน
เอาเราเอาเก้าบวกกับเจ็ดก่อนครับผม
เก้าเจ็ดหกเจ็ดเป็นสิบหก
อ่า
ใช่เราเอาสิบหกมาหารกับสี่
สิบหกหารสี่สี่
แล้วเราก็แค่เอาหกไปคูณกับสี่
สองสี่ยี่สิบสี่อ๋อ
สี่ เรียบร้อยยี่สิบสี่ครับผมเก่งมาก
สามกับสี่
โทษนะ
โทษนะ
ถ้าวันนี้ล้มละลายสิ่งแรกที่จะทำคืออะไรลายมือก่อน
อุ้ย คืออุปกรณ์ไหมเนี่ยคำถามแบบเงินเงินทองทอง
ถ้าวันนี้ล้มละลายวันนี้ล้มละลายว่าไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
สิ่งแรกที่จะทำก็คือ ร้องไห้
โอเคอ่ะเข้าใจได้เข้าใจได้อ่ะทำเลย
เสร็จแล้ว เอาง่ายง่าย
ถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมไม่ผม
ง่ายง่ายง่าย
ง่ายเหมือนกันผมง่ายเหมือนกันผมจะโทรหาเพื่อนครับ
มา เอ็นดู
พอมีให้ยืมสักร้อยไหม
กินข้าวขอเงินกินข้าวหน่อย
กินขอกินข้าวหน่อยก็ยังดี
เอาเป็นวิกเตอร์
วิกเตอร์ เอาง่ายง่าย
ไปบวชไป
บวช
บวชอ๋อบวชเอ้ยเป็นทางที่ดีบวชเลยโกนหัวตอนนั้นเลย
วิกเตอร์บวชเลย
ขอยายไง
ขอยายเหรอ
ขอบริจาคขอบริจาค
ไม่เป็นไรครับไม่อยากติดหนี้เออ
ไม่อยากรบกวนไม่อยากติด
นี่
ไม่เอา
หนี้ไม่อยากติดหนี้
ไม่อยากรบกวน
รบกวน เลยไปบวช
แล้วไม่มีใครสนใจเลยเหรอว่าคำถามมาจากใคร
ครับ
จากอองลีเหรอ
เออก่อนปะ
ไม่ใช่ก่อน
มาจากอองลี
จริงเหรอ
จากตรงนี้
เออนี่เหรอ
ใช่
เอาลีจะตอบว่าอะไรล่ะ
มีสาระจังอะ
หางานใหม่
อ่
อ่
อืมง่าย
า
ยอมแพ้ไง
า
หางานใหม่อ่ะไป
ไม่เป็นไรนะ
เหลืออีกสองคำถามคุณหยิบไปเลยคนละหนึ่ง
โหลายมืออะไรเนี่ย ลายมือจ้าจิงจา
ลายมือแพทย์
<laughs>
อ๋ออ่าเริ่มจาก
เหรอ
โชกุนอยากเป็นอะไร
ถ้าคุณอยู่
ชาวานอน
ถ้าคุณอยู่ในสวนสัตว์คงเป็น
เฮ้ยเป็นนางเอกนะ
พวกคาปิบาร่าไม่ก็เอ่อ dolphin
อ่าโลมา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคคาปิบาร่า
อ่า
สวัส
แล้วก็เนี่ยเป็นอะไร
ยีราฟครับ
ทำไมอ่ะ
ยีราฟคอยาว
เคยเห็นตอนมันกินแบบ
มันหามา
คอจะ
อ๋อ
เหมือนอย่างอื่น
เหมือนอะไร
อย่างอื่น
อ่ะลองพูดดู
นำเลย
เป็นตัวเขียวๆอยู่ในบ่อ
นำกอเลย กบ
หนอนเหรอ
พี่คิมอย่าพูด
อ่าเราพี่คิมอ่ะ
นี่อยากเป็นแบบว่านกนก
นกอะไรนกอะไรมี
นกมาพันไหนพันไหน
ไอ้นกนกแก้วอ่ะนกแก้วที่มันพูดอ่ะ
โอเค เอาที่มันพูดได้
อ๋อนกแก้วนกแก้ว
ว้ายว้ายที่มันพูดตามอ่ะอยากลองโบยบินดูเป็นยังไงพี่กันเดี๋ยวมาพี่
ไม่เหนียว
มันมีกรง
กันพี่กัน
ผมเป็นกวางครับ
ทำไมอ่ะเอาตาเหรอ
เฮ้ยตาเหรอตากวา
ตากวางเหรออ่าแล้ววิกเตอร์อะ
ง ตาว่ะ
ผมอยากเป็นปวกครับ
เป็นไร
เป็นปวก
สวนสัตว์อ๋อมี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 
คือคุณแบบ คือคุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างลึกลับไงน่าค้นหาเพราะว่าแอบ
ราชันราชัน น่าค้นหา
ปวก
ซ่อนอยู่ตามไม้ตามแบบตามรัง
ใช่ กินปวกไทยบีดกินปวกเอ้ยกินกินไม้ดิกิน
ผมว่าอยากเป็นปลวกหรืออยากเป็นตัวกินปลวก
กินไม้
ไม้ กินไม้พูดผิดฮะ
ไม้
ห้องนี้เป็นอะไรหมูเด้ง
หมูเด้
สวนสัตว์ถ้าถ้าเป็นอยากเป็นเอ่อตุ๊กแก
ทำไมคุณเป็นสิ่งที่กลัวเหรอ
สวนสัตว์อะไรเนี่ย
เพราะว่าเราจะได้ไม่เห็นในสิ่งที่เรากลัวไง
อ๋อเพราะว่าเราเป็นเลย
เป็นสิ่งที่
อ้าวแต่ว่า
แล้วถ้า
กลัวอยู่แล้ว
ถ้าคุณคุณเจอเพื่อนเพื่อนเจอเพื่อนเพื่อนตุ๊กแกเออเพื่อนเพื่อน
เดินไปเจอกระจกในห้องน้ำป่ะแม่
ไม่แต่มันเข้าร่วม
เต็มเลยนะ
ไม่เราจะเป็นตุ๊กแก
ไปแล้วไง
introvert เราจะเรา
อ๋อตุ๊กแก introvert
เราจะ
ไม่มี
ไม่มี
ไปที่อื่น
ทางค่ะ
เหรอ
อ๋อไม่เข้าฝูงไม่
เราต้องร่วมกัน
งั้นกูไม่เอาแล้วตุ๊กแกอะฮะ
เข้าฝูง
เราทำงานร่วมกัน
จะจะทำไมต้องเป็นให้ได้เลยให้อยู่กับเพื่อนตุ๊กแกคนอื่น
เป็นทีม เออเป็นทีม
อ่าโอเคโอเค
เป็นตุ๊กแกเดี่ยวไม่ได้
โอเคเป็นตุ๊กแกทั้งคู่เลยไปจบ
ยังไงก่อน
แล้วคำถามนั้น
เป็นไรทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมอีก
อะไร
จงบอกตำแหน่งหัวล้านของตัวเองหนึ่งในหนึ่งจุด
ใครเกลียดวะเนี่ย
ใครเขียนอ่ะ
โชคุณ
ใครอ่ะ
แกเหรอ
ใครอ่ะ
โชกุน
โชกุน
คำถามแย่
เขาลายมือเหมือนโชกุน
คำถาม
อากรไหนโชว์ตำแหน่งนี้
อ่ะ
ตรงไหนหัวล้าน
คือแบบนี้เราอ่ะทำงานที่เราต้องใช้ความร้อนใช้การโกรกผมทุกวันมาเป็นเวลาพันกว่าวันแล้วนะ
ไม่ไม่หัวเราะเขาเรียกว่าโง่เฮงดี
โงเฮงเหรอ ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ androgenetic alopecia เนี่ยของก้อนเนี่ยจะเป็นกรรมพันธุ์ในใน pattern ที่เป็นแหว่งอย่างนี้
ตามอายุตาม อ่าแหว่งเข้าแหว่งเข้า
แหว่งขึ้นอย่างนี้ แหว่งอ่ะถ้าสมมติถ้าเป็น
เบจิต้า
จะเป็นแหว่งอย่างนี้ปึ้ง
เวจิต้าเวจิต้า
ก็เลยจะเป็นหน้ารูปหัวใจไงครับ เพราะว่ามันน่ารักครับ
เป็นนี่เลยเหมือนเหมือน
อ่ะอ่ะถ้าเจ้าของคำถามอ่ะโชว์หน่อย
ส่วนของกุลอ่ะเป็นลูกกับปะนะเป็น
ตรงกลางเหรอ
จานบนหัว
เจ้าดูเหรอ
มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะทุกคน
ธรรมชาติเออใช่
ใช่ใช่
ใช่
แล้ว
เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ ที่เราเขียนคำถามนี้เพราะอะไรรู้ไหม
หมดแล้วไงมันมีอยู่แค่สอง
เพราะว่าเผื่อใครแบบเป็นผู้ใหญ่ใจดี
สองสามคนหนึ่งคน
จะได้มีสปอนเซอร์เข้าพวกเรา
สามารถ
เซรั่มผมอะไรอย่าง
ได้
เซรั่ม
งี้
เพราะอะไรเพราะหนังศีรษะเราก็แห้ง
ปลูกผมคุณหมอ ผมเราเริ่มแห้งโอ้ยผมเริ่ม
ใช่ แห้งแล้วเป็นไง
ก็เลย
บาง
ก็เลยเป็น
หัวใจทุกคนคอมเมนต์มานะครับว่าก่อนควรปลูกผมไหมครับ
ไม่ควรโง่เฮงมันดีแล้ว
ใช่
คำถาม
อองลี
อ่ะคิดว่าของใครปีเตอร์
ให้สวนสัตว์นั้นสวนสัตว์
ศาสตร์พี่กันเลย
สัตว์ สวนสัตว์สวนสัตว์
สัตว์ผมให้ของพี่กันเลยนะครับชอบคิด
อ๋อชอบกินเลข
ยากจัดอ่ะ
เอาของตัวเอง
<laughs> เขียน inner
แหม
เอาของตัวเอง
เอาเรียก
อืม
ของตัวเองไหม
ก็ของตัวเองของตัวเอง สำหรับตอนนี้ครับ PROXIE ก็มีผลงานใหม่มากมายเลยนะครับผมก็ฝากเอ่อทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับผมที่ YouTube PROXIE หรือว่า Streaming ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ฝาก PROXIE กับ ELLE Thailand ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมส่วนเรื่องตารางงานหรืออะไรนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมผ่านทางช่องทาง Official ทุกช่องทางได้เลยนะครับ
ถ้าดูแล้วรู้สึกว่ายังโหวงเหวงอยู่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยตรงนี้คร
ตอนนี้เลยั
บ
สำหรับวันนี้พวกเรามีความสุขมากแล้วครับขอตัวแล้วเจอกันนะจ๊ะทุกค
We love ELLE Thailand.
น
Yes sir.
Yes sir
ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ